ว่าเขา ดึงเสื้อเขาเด้อมึง
ไปดึง
บักเสื้อนี้
เก่งไม่ได้ดึงแข็ง
แข็ง เอามาเสริมซุมเก่าเนี่ย เขาเอาพวกสองสองคนสูงๆมา จีอย่าอยากบ่ายของเขา <laughs> อย่าอยากบ่ายของเขารู้อยู่หรอก บ่เข้า
แห้งเลยสัว
มันเจอทีมจั่งซี้มันก็เล่นคู่คี่กัน แต่เจอทีมที่มันออนไลน์มันก็บ่นั่น มันต้องสูสีกัน บ่เขาผสมเขาอีกสองสามคนเด้อ เคยเล่นแล้วแต่พอจำหน้าได้มันมีคนอื่นมาผสมอีกสองสามบักใหญ่ทั้งนั้นเลย อืม สิบสามเนี่ยเบอร์เก่าบักสิบสี่มาใหม่ แล้วก็บักนั่งอยู่ข้างข้าง วันนี้ก็มาใหม่เนี่ย
มันบ่มีผู้ใดอยู่ตรงนั้น
เออ ปุ๊บ โอ้โห
ตอนนี้ถ้าปัดบอลเอาคนนี้คน
ส่ง บ่มีคนอยู่หั่น เอาบักตุ้ยเอาตุ้ยยิงไปตุ้ย
Come on ที เค
โอ้ยบ่ถือ
โคตรจะไม่ได้จะบอกให้ชูด
สุดไกลแล้วสามแต้มเนาะ Come on come on come on ชุด โอ้ ทีนี้เข้าไปบ่เนี่ยบ่ วางแผนการเล่นอืม
Mom, that's what it is. A blow up
อืม
โอ้มันเป็นนั่น มันต้องเป่า
ก็บ่ล่ะแหมอย่าฟังอีกบ่ วางแผนการเล่นแล้วเพราะว่ามันสูสีแล้วเขานำมัน บ่ล่ะ
Mom, should I blow it? Where is it? <laughs> Need a bottle.
โอ้เก็บเก็บเก็บบ่ทันได้นั่นเลยหมอนั่นน่ะ เออเป็นได้ Come on, come on. ชุด โอ้ยบ่เข้า walking อืม ชุด ปุ่งโอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้ยบอลเฮีย โย่เขาเด้อ เออ เขาบ่เห็นสิเด้อ ชุด ปับ yeah สามแต้มนะเออยิงไก่เด้อแม่นได้หมอเนี่ย อุ๊บ ซุ่มโอ้บ่เข้าวันหมอ เอาสุดบ่เนี่ย เออบักตุ้ยบอกไว้ เข้ามาเข้ามาเข้ามา ชุดปับโอ้ ไปบ่เนี่ยเขาบ่เนี่ย <laughs> เอาเปลี่ยนเข้าไป พออะไรขาลูกเข้าไปแล้วมันเจ็บอยู่เนาะ อืม ปวดนะ <laughs> พ่อพ่อก็บอกลูกเข้าไปเนาะเขาก็เมื่อยในพวกที่นี่นั่นนะ เอาแล้วบอกจะอะไรจะให้ไหม พอกับพอเลยสว่าง Come on เนี่ยพวกนี้มาใหม่นี่เนี่ยบักกันน้อยอันเก่าอยู่เนี่ย อ่าสุดปับ โอ้บ่ฮอด ไปไปแต่ซัว อืม ปุ๊บโอ้ปุ๊บบักตุ้ย ปุ๊บ <laughs> มันสูงกว่าหมู่เนาะมันเลยยื้อเอายื้อเอา กูกลัวหาน้ำกินเด้